สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ยอดกฐินสำนักงานกองสลาก ยอดกฐินสำนักงานกองสลาก ปี 64 สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆคนจัดงานทอดกฐิน และเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน หกสี่ ทั่วประเทศเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ภายหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกผลรางวัลเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งรางวัลที่หนึ่งคือ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด เลขสองตัวคือ เก้าห้า ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก เลขดัง ตามกระแสข่าว วี ไอ พี ได้โพสต์รูปภาพและข้อความระบุว่า ยอดกฐิน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งภาพดังกล่าวมียอดตัวเลขจากการทำบุญกฐินในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยตัวเลขที่จับจ้องก็คือยอดกฐินเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ จากจำนวนยอดเงินทั้งหมด สามล้านห้าแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่วัดชลประทานรังสฤษดิ์ เปิดเลขเด็ด สองตัว สามตัว ยอดกฐิน สำนักงานสลากกินแบ่ง สามห้าสอง ห้าห้าสอง เก้าเก้าเก้า สามห้าเก้า สามสองเก้า และเลขสองตัว สามห้า ห้าสอง เก้าเก้า สามเก้า ห้าเก้า เก้าห้า สามสอง และ สองสาม โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณภาพจากเลขเลขมาแรง เลขดัง สลากห้าภาค และขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ